ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย ปณิธานยิ่งใหญ่เป็นบันไดให้เด็กไทยไปตามฝันทุ่มเทสุดใจหวังไว้อีกไม่นานต้องสักวันได้เป็นอย่างฝันเป็นช้างตัวนั้นช้างศึกไทย ใจไว้ให้ดีทุ่มเทสุดพลังให้เต็มที่อย่าลืมความฝันที่เรามีช้างศึกไทยฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงเล่นส่งมงยิงเข้าไว้ หนทางความฝันอยู่ไม่ไกลต้องไปคว้าจะไปคว้า มัน บนเสื้อตัวนั้นมีธงชาติไทย ฟุตบอลร้อยแปดเอาจริงสร้างสิ่งดีๆเอาไว้ สานฝันฟุตบอลไทยให้ยิ่งใหญ่ให้เกรียงไกรชัยคาฝัน มาร่วมใจกันที่วันเว ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย ฟุตบอลร้อยแปดทุ่มเทสุดหัวใจ สร้างคนรุ่นใหม่ให้มีใจให้มีไฟไปตามฝันอย่าไปยอมแพ้หวังไว้อีกไม่นานต้องสักวันไปยืนตรงนั้นติดธงไตรรงทีมชาติไทย ใจไว้ให้ดีทุ่มเทสุดพลังให้เต็มที่อย่าลืมความฝันที่เรามีช้างศึกไทยฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงเล่นส่งมงยิงเข้าไว้ หนทางความฝันอยู่ไม่ไกลต้องไปคว้าจะไปคว้า มัน บนเสื้อตัวนั้นมีธงชาติไทย ฟุตบอลร้อยแปดเอาจริงสร้างสิ่งดีๆเอาไว้ สานฝันฟุตบอลไทยให้ยิ่งใหญ่ให้เกรียงไกรชัยคาฝัน มาร่วมใจกันที่วันเว ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย ฟุตบอลไทย ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย
แผลทั่วไปแผลไฟไหม้น้ำร้อน
ฟุตบอลร้อยแปดคือตัวจริงฟุตบอล ไทย
อ่ะกลับมาในช่วงที่สองกันนะครับมาพูดคุยหลังเกม บี จี ครับ เอ เอฟ ซี Champions League นะครับ ก็ บี จี แพ้อุลซานฮุนไดไปหนึ่งประตูต่อสามแม้ว่าโดนนำก่อนในครึ่งเวลาแรกแล้วก็ตีเสมอได้สำเร็จนะครับแต่ว่าต้านทานไม่อยู่นะครับในช่วงหัวนาทีที่เจ็ดสิบกว่า บี จี เสียสองประตูรวดนะครับทำให้แพ้หนึ่งประตูต่อสามประเดิม เอ เอฟ ซี Champions League ในรอบแบ่งกลุ่ม นะครับนัดแรกนะครับก็ไม่มีคะแนนนะครับขณะที่อีกหนึ่งคู่เนี่ย ทีมจากเจลีกญี่ปุ่นอย่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับโอ้โหโดน อินชอนยูไนเต็ดเนี่ย เอาชนะต้องบอกว่าเอาชนะได้ถึงสี่ประตูต่อสองเอฟมารินอสเนี่ยแพ้ คาบ้านเลยนะครับอ่ะเราไปดูบรรยากาศไล่เรียงกันนะครับวันนี้มีสองเกมสำคัญสำคัญของฟุตบอลเมืองไทยบรรยากาศนะครับตั้งแต่ในช่วงเย็นนะครับในช่วงสามโมงเย็นวันนี้ไทยในชุด ยู ยี่สิบสาม ที่อาจจะไม่สมบูรณ์แบบอาจจะเพิ่งจบชิงแชมป์เอเชียมาแล้วก็ไม่ค่อยได้ตัวหลักๆไปนะครับ วันนี้เก็บได้แค่หนึ่งคะแนนกับบาเลนต้องบอกว่าหืดขึ้นคอนะครับขณะที่ อ่าหนึ่งคะแนนเป็นหนึ่งคะแนนสำคัญมากๆนะครับขณะที่อีกหนึ่งคู่ของ ยู ยี่สิบสาม เนี่ยในสายเดียวกันเกาหลีใต้นะครับก็ตอนนี้นำคูเวตอยู่สองประตูต่อศูนย์ผ่านไปสามสิบเอ็ดนาทีเดี๋ยวเราจะค่อยๆอัปเดตผลกันนะครับว่าเป็นยังไงขณะที่ บี จี ปทุมกันหน่อยนะครับกลับมาที่ บี จี ปทุมวันนี้ บี จี ปทุมไปเยือนอุลซานฮุนไดนะครับสิบเอ็ดคนแรกของ บี จี ปทุมนะครับวันนี้ประกอบด้วยชัดชัยบุตรพรหมนะครับผู้รักษาประตูชินภัทรลีออนะครับจักรพันธ์ไพรสุวรรณไลฮานสจวตนะครับ ชนะพัฒน์บัวพันธ์ชวัฒน์วีรชาตินะครับสารัตอยู่เย็น เป็นกัปตันทีมเฟดดี้อวาเรสนะครับพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลธีรศิลป์แดงดาครับ แล้วก็อีกอร์เซอร์กาเยฟนะครับนี่เป็นนักเตะที่ถามว่าขาดเยอะไหมอาคาโดโซก็มีอาการบาดเจ็บ ชนาธิปสงกระสินก็ไม่สมบูรณ์นะครับก็ทำให้ ต้องยอมรับว่าอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับสำหรับ บี จี ปทุมนะครับอาสู้ได้ไหมวันนี้ต้องยอมรับว่า บี จี ปทุมทำได้ดีนะครับแต่ว่าสภาพสนามที่อุลซานฮุนไดไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ถ้าใครได้ดูการถ่ายทอดทางเพจ บี จี นะครับ เกมเนี่ยผมว่า บี จี สู้ได้แล้วก็เกือบได้ด้วยธีรศิลป์เนี่ยประสานงานกับ อาอีกอร์เซกาเยฟนะครับหลายๆจังหวะแต่ว่าจบไม่ได้นะครับแต่ว่านาทีที่ยี่สิบแปดอุลซานเจ้าบ้านขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ถามว่าไม่น่าเสียไหมก็เป็นจังหวะที่ยิงไกลเข้ามาแล้วฉัตรชัยบุตรพรหมเนี่ย อ่ารับมันไม่ติดมือบอลเด้งเข้าทาง ผู้เล่นของอุลซานไม่ยิงจังหวะแรกนะครับตบเข้ามาแล้วก็เป็นมาตินอดัมชาร์จจ่อๆเลยที่เสาสองเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์นาทีที่ยี่สิบแปดเสียประตูนาทีที่ยี่สิบแปดแต่ว่า บี จี ทำได้ดีนะครับพยายามเซตเกมกลับมามีสมาธิพอสมควรนะครับจนนาทีที่สี่สิบเนี่ย บี จี ตามตีเสมอได้นะครับชวัฒน์เปิดบอลให้ธีรศิลป์นะครับ จากซ้ายเลยธีรศิลป์มาแล้วก็เป็นเฟดดี้อาวาเลสนะครับเก็บบอลได้แล้วยิงไปติดกองหลัง แล้วก็ไปเข้าทางไลฮานสจวตยิงเต็มข้อเข้าไปนะครับเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งโอ้โหลูกนี้เนี่ย พอถ้าใครได้ดูเกมแล้วก็ฟุตบอลกลับมาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง หลายคนมองไปที่ บี จี มีคะแนนเลยนะครับเพราะว่าสู้ได้แล้วก็เบียดกันได้สนุก หมดครึ่งแรกหนึ่งประตูต่อหนึ่ง จำลองสถานการณ์อย่างที่บอกนะว่าถ้าใคร หลับตาคิดบรรยากาศมันก็จะเหมือนเกาหลีใต้ ที่เล่นทีมชาติพบกับทีมชาติไทยชุดย่อมๆนะครับเกาหลีพยายามอาอุนซานเนี่ยพยายามเซตบอลเข้าหาทีมชาติไทยด้วยความสุขุมไม่เร่งรีบมากนะครับดูเหมือนไม่อันตรายนะครับบอลเซตของอุนซานเนี่ยพยายามเซตเยอะมากนะครับนาทีที่เจ็ดสิบครึ่งแรกเสมอ หนึ่งหนึ่ง นาทีที่เจ็ดสิบ อุนซานได้หม่งจ่อๆอาชัดชัยบุตรพรหมได้เซฟก่อน หลังจากเหลืออีกประมาณ เจ็ดสิบนาทีขึ้นไปดีกว่าอุนซานเริ่มขย่ม และต้องบอกว่า ฟุตบอลของเกาหลีที่น่ากลัวคือฟุตบอลเซตแล้วทะลุทะลวงด้านข้างนะครับเขาจะไม่ค่อย killer pass แนวลึกสักเท่าไหร่แต่พอฟุตบอลด้านข้างเจาะแบ็กซ้ายเจาะแบ็กขวาเจาะแบ็กซ้ายเจาะแบ็กขวาเนี่ย ทำให้เห็นแผลของกองหลัง บี จี เยอะนะครับโหหลุดไปทีสองทีจนสุดท้ายเนี่ยนาทีที่เจ็ดสิบสามจังหวะที่ทำชิ่งกันแล้วเปิดไปหน้าประตูแน่นอนว่าพอหักเข้าไปถึงเส้นหลังแล้วหักเข้ามาเนี่ย มันมันจ่อแล้วล่ะผมว่ามาตินอดัมเข้าไปชาร์จนี่ก็เก่งชาร์จเหลือเกินมันเหมือนคล้ายๆลูกแรกเลยนะครับเข้าไปชาร์จเป็นสองประตูต่อหนึ่งนะครับ อ่ะก็ แหมพอสองประตูต่อหนึ่งแล้วมัน ดูเหมือนว่า บี จี จะ ปั่นป่วน บี จี จะไม่อยู่ในสถานการณ์ของตัวเองละอีกสองนาทีต่อมา คนเดิมเลยมาตินอดัมนะครับได้ยิงจ่อๆบอลหักเข้ามาเข้าไปแต่ว่ายังดีที่ผู้ตัดสินยกเป็นลูกล้ำหน้านะครับอ่า เป็นลูกฟาวนะครับเป็นลูกฟาวไม่ให้ประตูแต่ว่าสุดท้ายนาทีที่เจ็ดสิบสามนะครับ ไอ้เจ็ดสิบแปด บี จี เสียประตูอีกแน่นอนมาตีอดัมหลอกกองหลังแล้วเข้าไปยิงเป็นแฮตทริก นาทีที่เจ็ดสิบแปดนะครับทำให้ บี จี หลังจากนั้นเนี่ยมีโอกาสเหมือนกันแต่ว่า บี จี ก็ ทำประตูเพิ่มไม่ได้และขณะที่หลายๆจังหวะที่สวนกลับเนี่ยบางทีสภาพสนามก็ไม่เป็นใจแล้วก็ช่วงหลังต้องยอมรับว่า นักเตะอุลซานเนี่ยยังเล่นได้เหมือนเดิมเลยนะครับไม่หมดแรงขณะที่เดบีจีพอพอใช้พลังเยอะในช่วงแรกๆช่วงหลังเนี่ยหมดต้องบอกว่าหมดเยอะพอสมควรนะครับ อ่าก็ พอดูจบจบเกมนะครับแพ้ หนึ่งประตูต่อสาม เห็นอะไรบ้าง จากเกม บี จี ที่แพ้อุลซานฮุนไดซึ่งแน่นอนว่ามันจำลองสถานการณ์คล้ายๆกับที่ นักเตะไทยเจอกับเกาหลีไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับถ้าใครดู หนึ่งเรื่องของพละกำลังแน่นอนว่านักเตะ บี จี ดูเหมือนว่าสู้ได้ในช่วงแรกๆในช่วงครึ่งเวลาแรกหรือว่าช่วง หกสิบถึงเจ็ดสิบ นาทีผ่านไปนะครับแต่ว่าพอเห็นสถานการณ์ของ บี จี ที่ช่วงหลังพอเพลี่ยงพล้ำลงมาเนี่ยต้องยอมรับว่าเด็กๆของอุลซาน เดินหน้ากดแล้วกดอยู่ แล้วทำได้ดีมากแล้วฟุตบอลที่อุลซานทำประตูได้กลายเป็น กลายเป็นจังหวะที่ คัตแบ็กเข้ามาหักเข้ามาแล้ว ยิงเข้าง่ายๆเลยนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าย้อนกลับไปเดี๋ยวฟุตบอลทีมชาติไทยเจอกับเกาหลีจะต้องเจอรูปแบบนี้แหละไล่ไม่จนนะครับแล้วก็โดนลูกยิงไม่ได้ยิงหวือหวาหรือว่ารูปแบบมหัศจรรย์แต่เป็นรูปแบบที่พอถึงเส้นหลังแล้วแตะได้นะครับ อีกหนึ่งรูปแบบที่ผมบอกว่าไทย ช่วงท้าย บี จี หมดแรง อีกหนึ่งอย่างคือรูปแบบและความอดทนของผู้เล่นเกาหลี แข็งแรงมากนะครับ ผู้เล่นเกาหลีพยายามที่จะเซตบอลเข้ามาเรื่อยๆ แล้วใช้ความอดทนหลายคนมองว่าเซตเรื่อยๆแบบนี้ไม่น่ากลัว แต่ว่าผู้เล่นของ บี จี ต้องใช้แรงเยอะนะครับในการไล่ในการปิดบังเหลี่ยมทุกเหลี่ยมที่ เกาหลีหรือว่าอุลซานเนี่ยจะเข้าไปทำประตูสุดท้ายช่องโหว่ความผิดพลาดแค่ สองสาม ครั้งเนี่ยกลายเป็นว่าอุลซานทำประตูแล้วก็ปิดกล่องได้ถึงสามประตูต่อหนึ่งซึ่งถ้าใครดูในครึ่งแรกมองยังไงก็มองไม่ออกว่าอุลซานจะยิงได้ยังไงถึงสามประตูนะครับแต่พอ แม่ในครึ่งเวลาหลังเห็นเลยว่า คุณภาพของนักเตะเกาหลีเนี่ย สูงแล้วก็เล่นบอลได้ มาตรฐานมากๆนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ที่น่าสนใจก็คืออย่างอย่างที่ผมบอกว่าคุณภาพแล้วแท็กติกของฟุตบอลเกาหลีเนี่ย เขาพยายามทำอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ไม่ลดละรูปแบบที่เขาทำคือเน้นเหมือนเดิมเลยเขารู้ว่าอ่ะมันมีปัญหาตรงไหนแล้วพอไปด้วยสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเขาก็ยังจะย้ำไปตรง ตรงแบ็กซ้ายแบ็กขวาช่อง อ่าตรงคู่เซนเตอร์กับแบ็คพยายามเจาะเข้าไปตรงนั้นแล้วมันก็ได้ผลจริงๆตั้งแต่ลูกแรกลูกสองมานะครับซึ่งเห็นได้เลยว่าแหมเขาแข็งแกร่งมากๆขณะที่ บี จี ถามว่าทำได้ดีไหมใน ช่วงแรกๆหกสิบ ถึงจนถึงเจ็ดสิบนาทีผมว่า บี จี ทำได้ดีในระดับหนึ่ง ด้วยเกมรับที่เหนียวแน่นแล้วก็มีจังหวะโต้กลับที่ดีนะครับโอ้โหชัดชัยบุตรพรหมเนี่ยเซฟจักรพันธ์ไพสุวรรณก็เล่นได้ดีแต่วันนี้ บี จี ก็ต้องยอมรับว่าเขาขาดผู้เล่นตัวหลักไปเยอะพอสมควร กับการที่จะต้องเจอกับทีมใหญ่ใน ระดับเอเชียแบบนี้นะครับพอขาดชนาธิปไปขาดคาโดโซกองหลังตัวหลักที่เป็นตัวใหญ่ขาดอิราฟานไปแล้ว ต้องใช้หลังไทยล้วนๆแบบนี้เนี่ยมันมันเหนื่อย แล้วก็มันไม่สามารถต้านทานความแข็งแรงของของเกาหลีได้นะครับอ่ะผมก็ยังมองว่า บี จี เล่นแบบนี้ยังมีอนาคตกลับมาเล่นในบ้านก็ต้องมา อ่าเรียกขวัญกำลังใจใหม่นะครับแล้วก็มาปรับปรุงใหม่แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือพอการเปลี่ยนตัวนักเตะลงไปในครึ่งเวลาหลังนี่กลายเป็นว่าเกมของ บี จี เนี่ยยวบลงไปเยอะพอสมควรเลยนะครับอ่ะก็นี่เป็นภาพรวมๆนะครับก็เราเห็นได้ชัดว่าวันนี้เรายังยังมีอะไรที่ต้องแก้ไขเยอะพอไปเจอกับทีมใหญ่ๆในระดับเอเชียนะครับโดยเฉพาะ ใครบอกว่า บี จี ฟิตฟิตไปเจอเรื่องพละกำลังของอุนซานฮุนไดแล้วแม่ เป็นรองสิบต่อแปด สิบต่อเจ็ดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปตอบคอมเมนต์ดีกว่าในช่วงช้างเชนออนไลน์กันนะครับ นะครับอ่ะวันนี้ นี่มีตั้งแต่เยาวชนจนถึง บี จี เลยนะครับ อ่าเขาบอกว่าเสียดายครึ่งแรกมาดีแล้วเชียว คุณบูรชาติใช่ใช่ผมผมก็มองว่าวันนี้เนี่ย อ่า บี จี ทำได้ดีโดยเฉพาะครึ่งเวลาแรกจนถึงนาทีที่เจ็ดสิบผมผมยังมองว่า บี จี ทำได้ดีแล้วน่าจะออกเสมอ ด้วยซ้ำไปนะครับผมผมมองว่าอาจจะชนะด้วยซ้ำไปเพราะว่า บี จี มีโอกาสจังหวะโต้กลับแล้วทำได้ดี แต่ว่าความอดทนของผู้เล่นเกาหลีแล้วก็รูปแบบที่เขาทำซ้ำๆเนี่ย อีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของพละกำลังเนี่ยเขาดูเหนือกว่า บี จี นะครับ คุณวิรัตบอกว่ามาตรฐานยังแตกต่างกันอยู่เช่นเดิมก็ต้องยอมรับว่ามาตรฐานของอุลซานฮุนไดเหนือกว่าพอสมควรนะครับ คุณโอเอซิสบอกแก้เกมมั่วมากเกาไม่ถูกที่คัน แม่ผมว่าเขาก็คงปรึกษาทีมงานคงอันนี้แล้วแล้วก็ เขาไม่มีตัวเลือกให้เลือกเยอะมากอันนี้ก็ต้องยอมรับด้วยนะครับว่าตัวหลักๆเนี่ย อ่าเจ็บไปเยอะด้วยนะครับคุณสุรพงศ์บอกแพ้ความเพียวใช่ ส่วนหนึ่งคือฟุตบอลของเกาหลีไม่ได้เร่งเลยนะดูไม่หวือหวาดูไม่ได้เพสแบบโหดๆแต่ว่า พอดูจังหวะดูสเต็ปของเขาแล้วเนี่ยมันมันดูละเอียดมากนะครับ เกาหลีเล่นบอลสบายๆเหมือนมั่นใจชนะแน่คุณสุทธิ แม่ก็ ผมว่าในความสบายของเขาเนี่ยนักเตะ บี จี เหนื่อยมากนะเราอาจจะดูว่านักเตะอ่าอุลซานฮุนไดเนี่ยเล่นเรื่อยๆเล่นสบายๆนะแต่ว่าเขาเน้นแล้วก็เน้นความชัวร์แล้วก็ฟุตบอลเท้าต่อเท้าเขาค่อนข้างจะ ชัวร์มากนะครับ คุณ ไกรวัฒน์นะครับบอกว่าขนาดโค้ชธงเน้นรับแล้วโต้กลับของ บี จี ยังต้านไม่อยู่แล้วทีมชาติไทยชุดใหญ่จะต้านไหวไหมเสียดายอิชิเมื่อเลือกครอบครัวฟุตบอลของมาดามก็ต้องยอมรับผลในอนาคตก็ ก็มันมันเป็นเกมตั้งรับแล้วโต้กลับอยู่แล้วล่ะฟุตบอลในเกมเยือนส่วนใหญ่ถ้าไม่ใหญ่กว่าเขา ขณะที่เรื่องของอิชิอิ อ๋ออิชิอิล่าสุดโพสต์แล้วว่าลาบุรีรัมย์เรียบร้อยนะครับแล้วก็ คุณนวลพรรณ ล่ำซำก็บอกว่าอิชิก็คงจะลาจากประธานเทคนิคของทีมชาติแล้วล่ะก็ต้องรอดูว่าเดี๋ยวจะกลับญี่ปุ่นหรือว่าจะอยู่แถวสโมสรแถวนี้ในเมืองไทยมาทำเป็นเฮดโค้ชฟุตบอลอย่างเต็มตัวซึ่งผมมองว่ามันอาจจะผิดแผนในช่วงเวลาแรกที่ดึงมาจากบุรีรัมย์นิดหน่อยหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องลองติดตามดูนะครับ คุณปึ๊ดบอกว่าหลังเสียง่ายแม่ผมว่าหลังเสียง่ายไหมผมว่าเขาเจาะจน เด็กๆ บี จี หมดแรงด้วยแล้วล่ะ อืมนะครับ อ่า คุณวัชระคุณวัชระนี่บอกว่าเล่นบอลแบบออมแรงและเล่นรอโดนเพราะถึงอย่างไรเกาหลีก็คือเกาหลีแรงมันคนละเกรดกันนะหมายถึงความฟิตเพราะฟุตบอลไทยลีกไม่ว่าจะเอาโค้ชประเทศไหนมาสิ่งพัฒนาคือความฟิตและสปีดบอล ผมว่ามันเป็นเกมฟุตบอลเกมเยือนนะอันนี้เราต้องเข้าใจก่อนเพราะเกมเยือนเนี่ยมันเจอเรื่องปะทะเรื่องสภาพสนามเรื่องการเดินทางเรื่องการพักผ่อนหรือ หรือว่าเรื่องความฟิตเราเราเป็นเรายังไงก็ต้องเป็นรองพอสมควรอยู่แล้วนะครับ อ่าคุณเคก็บอกว่าผมว่าเล่นดีก็เล่นดีผมว่า บี จี เล่นดีนะไม่ได้เล่นขี้เหร่แต่ว่า ด้วยมาตรฐานเก้าสิบนาที บี จี ไม่สามารถยืนระยะได้ถึงเก้าสิบนาทีแต่ว่า หกถึงเจ็ดสิบ นาทีเนี่ย บี จี ทำได้ดีนะครับ อ่า คุณพาวเวอร์บอกมุ้ยนี่ระดับโลกจริงๆตัวจริงตลอดทั้งทีมชาติทั้งสโมสรถึงจะเล่นไม่ดีก็ตาม ผมว่าเขาก็เล่นดีนะแต่ว่าเกมฟุตบอลเกมเยือนอ่ะผมว่าเขาเขาเล่นดีในระดับหนึ่งเลยล่ะสำหรับธีรศิลป์นะครับ โอ้คุณชัยนนท์บอกว่า บี จี ต้านทานความเขี้ยวของอุลซานไม่ไหวแค่หกสิบนาทีต้องไปปรับให้ดีกว่านี้ใช่ผมว่าทางโค้ชธงพี่ง้วนสุรชัยเห็นแล้วล่ะว่าปัญหาของ บี จี มันอยู่ตรงไหนนะในเรื่องของความแข็งแรงนักเตะในเรื่องของความฟิตที่ต้องเพิ่มขึ้นแล้วก็ก็ต้องไปปรับเรื่องความเขี้ยวของแท็กติกด้วยนะครับ อ่า มีอะไรอีกอะคุณขวานคนในคอลัมน์บอกว่าแหมในเรื่องของความฟิตใช่ผมก็มองว่าสิ่งหนึ่งคือความฟิตที่เราเป็นรองอย่างเห็นได้ชัดนะครับ อ่าคุณทีก็อตบอกสารัตตึงเกินบางทีโอ้โหก็ พี่ตังก็วิ่งเยอะนะผมว่า คุณอดุลบอกว่านาทีที่หกสิบห้า บี จี หมดแรงก็ ก็น่าจะใช่นะผมว่าส่วนหนึ่ง บี จี หมดเยอะพอสมควร คุณสุชาติบอกว่าอ่าเก่งทุกอย่างนะนอกจากแรง สำหรับเด็กไทยอ้าว ก็ว่ากันไปนะ อ่าแรงไม่ถึงครับคุณแอนใช่ใช่ผมว่าช่วงหลังนี่แรงไทยมันหมดเจ้าชายน้อยบอกกองหลังสมาธิไม่ดี ก็มีส่วนแต่ว่ามันมาทุกทิศทุกทางทั้งซ้ายทั้งขวาจริงๆเราก็ต้องยอมรับนะครับอ่าเล่นดีแล้วครับแต่เกมรับไม่ละเอียดแถมได้บอลทำช้าไป ก็จริงๆจังหวะโต้กลับก็มีนะแต่ว่าบางทีดีกอจับบอลไม่อยู่บ้างแล้วก็ไม่สามารถ เก็บบอลข้างหน้าได้บางทีมันก็เสียโอกาสไปแท็กติกได้แต่ ยืนระยะไม่ได้อ่ะมันมันก็ประมาณนี้แหละพอด้วยสถานการณ์ด้วยอะไรหลายๆอย่างที่มันเป็นเกมเยือนด้วยคุณภาพของการเล่นมันก็ drop ลงไปแล้วก็นักเตะตัวหลักๆก็ แหมมัน มันขาดตัวหลักๆไปด้วยเนาะหลายคนบอกโหถ้า เจ มาอีกคนนี้น่าจะช่วยได้พอสมควรชัดชัยเล่นดีมาก ก็แหมถ้าเซฟลูกแรกปัดมาปัดออกไปเลยนี่น่าจะไม่เสียประตูแรกง่ายๆแต่ว่าชัดชัยเล่นดีนะผมว่ามาตรฐานของชัดชัยบุตรพรหมเขามาตรฐานสูงอยู่แล้วล่ะนะครับ อ่ะ อ่าคุณ เหงียนเนี่ยบอกว่าก็ถามพวกที่ค้าแข้งญี่ปุ่นสิว่าเขาฟิตซ้อมขนาดไหนชนาธิปกับมุ้ยเล่นได้ถึงเก้าสิบนาที โค้ชฮง น่าจะถามฝึกยังไงอ่าก็ลองดูก็ เดี๋ยวเขาก็ต้องไปคุยกันแหละว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อ่าอีกสัก ห้าคอมเมนต์นะอันนี้เขาบอกอ่าคุณเปาบอกว่าตัวจริงหายไปสี่แถมเพิ่งเตะไทยลีกมา ได้ขนาดนี้ถือว่าดีแล้วนะ ก็ผมก็ว่า มันก็ต้องเป็นประมาณนี้แหละเพราะว่า โอ้ตัวจริงหายแล้วก็ต้องเดินทางไปเยือนด้วยนะครับ อาคุณอาน้อยบอกอันดับหนึ่งเคลีกตอนนี้ใช่ก็ต้องยอมรับในความละเอียดของฟุตบอลเขา บุรีรัมย์เตะพรุ่งนี้นะครับอืม อ่ะ อ่าคุณวาลินบอกว่ากำลังเก็บ อ่าอะไรเนี่ย ไทยเรายังอ่อนเรื่องแบบนี้ขาดใครนักเตะต้องใช้สมองและกำลังพันเปอร์เซ็นต์อืมก็ผมว่าก็มีส่วนนะชื่นชมครับแต่เสียดายบอลตามที่ยังไม่พยายามพาบอลไปข้างหน้า ผมว่าเขาก็ต้องเล่นตามแท็กติกนะพอมุกไปแล้วอาจจะมีโอกาส โดนเอาง่ายๆนะครับ นี่คุณเจษฎาบอกจ่ายบอลแม่นครองบอลเหนียวอ่ะก็ต้องยอมรับว่าวันนี้เป็นรองพอสมควรเลยสำหรับ บี จี นะครับอ่ะ อันนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับในช่วงชานเชนออนไลน์นะครับ อ่ะก็ ขอบคุณ อ่าแฟนบอลทุกคนที่วันนี้ติดตามนะครับอาจจะไม่สมหวังบ้างเพราะว่าอยู่ยี่สิบสามก็เสมอบาเลนนะครับขณะที่เกาหลีนี่ไปสี่แล้วนะครับขณะที่ บี จี ก็แพ้อุลซานฮุนไดหนึ่งประตูต่อสามนะครับ ก็วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับตามกันใหม่มาดูอยู่ยี่สิบสามนัดหน้าพักวันเดียวนะครับพักพรุ่งนี้แล้วมาลืนเจอกับเกาหลีใต้นะครับจะอยู่หรือจะไปฟอร์มแบบนี้จะไหวหรือเปล่าเพราะเกาหลีกดคูเวตไปสี่เม็ดแล้วนะครับอ่ะต้องติดตามกันไป ขอบคุณผลิตภัณฑ์กีฬานะครับ A part of your game ส่วนหนึ่งของคุณส่วนหนึ่งของเกมนะครับลูกฟุตบอล Mountain นะครับ น้ำดื่มตราช้างนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย ปณิธานยิ่งใหญ่เป็นบันไดให้เด็กไทยไปตามฝันทุ่มเทสุดใจ หวังไว้อีกไม่นานต้องสักวันได้เป็นอย่างฝันเป็นช้างตัวนั้นช้างศึกไทย ใจไว้ให้ดีทุ่มเทสุดพลังให้เต็มที่อย่าลืมความฝันที่เรามีช้างศึกไทยฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงเล่นส่งมงยิงเข้าไว้ หนทางความฝันอยู่ไม่ไกลต้องไปคว้าจะไปคว้า มัน บนเสื้อตัวนั้นมีธงชาติไทย ฟุตบอลร้อยแปดเอาจริงสร้างสิ่งดีๆเอาไว้ สานฝันฟุตบอลไทยให้ยิ่งใหญ่ให้เกรียงไกรชัยคาฝัน มาร่วมใจกันที่วันเว ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย ฟุตบอลร้อยแปดทุ่มเทสุดหัวใจ สร้างคนรุ่นใหม่ให้มีใจให้มีไฟไปตามฝันอย่าไปยอมแพ้หวังไว้อีกไม่นานต้องสักวันไปยืนตรงนั้นติดธงไตรรงทีมชาติไทยใจไว้ให้ดีทุ่มเทสุดพลังให้เต็มที่อย่าลืมความฝันที่เรามีช้างศึกไทยฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงเล่นส่งมุมยิงเข้าไว้ หน ทางความฝันอยู่ไม่ไกลต้องไปคว้าจะไปคว้า มัน บนเสื้อตัวนั้นมีธงชาติไทย ฟุตบอลร้อยแปดเอาจริงสร้างสิ่งดีๆเอาไว้ สานฝันฟุตบอลไทยให้ยิ่งใหญ่ให้เกรียงไกรชัยคาฟัน มาร่วมใจกันที่วันเว ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย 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 ฟุตบอลร้อยแปดคือตัวจริงฟุตบอลไทย